ประวัติส่วนตัว ชื่อ นายพัฒนพงษ์ พลดอน ที่อยู่ปัจจุบัน 94/1 หมู่ 8 บ้านโพนเพ็ก ตำบลภูเวียง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ครูพี่เลี้ยง นางอัชราแท่นแก้ว ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ อาจารย์นิเทศฝ่ายนาฏศิลป์ อาจารย์ดารณีจันทวิสัย อาจารย์นิเทศฝ่ายการศึกษา อาจารย์อิสรฉัตรพันชัย 2. ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนอนุบาลภูเวียง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนภูเวียงวิทยาคม อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันนักศึกษาปริญญาตรีชั้นปีที่ 5 สาขานาฏศิลป์ไทยศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม 3. สถานที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู โรงเรียนภูเวียงวิทยาคม ตำบลภูเวียง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ตำแหน่งนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู 4. หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 4.1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ปฏิบัติการสอน 1. รายวิชานาฏศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/10 จำนวน 10 ชั่วโมง 2. รายวิชาการสื่อสารและการนำเสนอ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/9 จำนวน 2 ชั่วโมง 3. กิจกรรมนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 3 ชั่วโมง 4. กิจกรรมชุมนุมนาฏศิลป์ไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 1 ชั่วโมง รวม 16 คาบต่อสัปดาห์ ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/8 ครูเวรประจำวันศุกร์ 4.2 ด้านการออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ ได้นำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด นำมาใช้จัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับหลักสูตรของสถานศึกษา โดยเน้นผู้เรียนเป็นสิ่งสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย เช่น การจัดกิจกรรมการสอนแบบ Active Learning เลือกใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงคุณภาพของผู้เรียน ทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน 4.3 ด้านนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ได้นำสื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน สามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพในการเรียนรู้ได้อย่างชัดเจน สื่อสารได้อย่างรวดเร็ว ผู้เรียนสามารถเกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น พร้อมทั้งก้าวทันเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปในทุกๆด้าน โดยครั้งนี้จัดทำแผนการเรียนรู้ที่ใช้สื่อผสม เป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ซึ่งสื่อผสมจะมีความหลากหลาย สามารถทำให้ผู้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น สื่อ PowerPoint Line Facebook YouTube Google Classroom Google Form Canva บทเรียนออนไลน์ คอมพิวเตอร์ช่วยสอนเป็นต้น ซึ่งการจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ข้าพเจ้าได้จัดทำนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนขึ้น เพื่อศึกษาผลการจัดการเรียนรู้ รายวิชานาฏศิลป์ เรื่องรำเพลินเชิญเที่ยวภูเวียง โดยใช้สื่อผสมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนภูเวียงวิทยาคม ซึ่งสื่อผสมที่นำมาใช้ในครั้งนี้ เป็นรูปแบบบทเรียนออนไลน์นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องการสร้างสรรค์ผลงานทางนาฏศิลป์ โดยให้นักเรียนสแกน QR Code เข้าไป เพื่อศึกษาหาความรู้แบบฝึกท่ารำและทำแบบทดสอบในบทเรียนออนไลน์ ที่ผู้จัดทำได้สร้างขึ้นมาในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้ บทเรียนออนไลน์ เป็นบทเรียนที่จัดทำขึ้นใช้เป็นสื่อการสอนผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ประกอบไปด้วยคู่มือ การใช้บทเรียนออนไลน์ โครงสร้างหลักสูตร คำอธิบายรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ การวางแผนการจัดการเรียนรู้ เนื้อหา แบบฝึกทักษะท่ารำประกอบเพลง รำเพลินเชิญเที่ยวภูเวียง แบบทดสอบ การให้นักเรียนและผู้ที่สนใจศึกษา สามารถศึกษาค้นคว้าความรู้ได้ด้วยตนเอง โดยออกแบบไว้ให้ผู้โต้ตอบกับนักเรียนได้ จากการศึกษาและสืบค้นเกี่ยวกับบทเรียนออนไลน์ ข้าพเจ้าพบว่าการใช้บทเรียนออนไลน์ในการจัดการเรียนการสอนมีประโยชน์หลายประการเช่น 1. เหมาะกับการเรียนรู้ตามความสนใจของแต่ละคน 2. มีเอกสารสำหรับการเรียนรู้หลากหลาย 3. เป็นการเรียนรู้ได้ทุกสถานที่และทุกเวลา 4. สร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนในการเรียนรู้กับบุคคลอื่น 5. ประสิทธิภาพของการเรียนเพิ่มขึ้น
ปัญหาอุปสรรค แนวทางแก้ไข อย่างไรก็ตาม การจัดการเรียนการสอนผ่านบทเรียนออนไลน์ ก็ยังมีขีดจำกัด เช่น ผู้สอนและผู้เรียนขาดการปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน ครูผู้สอนไม่สามารถสอดแทรกเรื่องคุณธรรมและจริยธรรมให้กับผู้เรียนได้โดยตรง อีกทั้งการใช้บทเรียนออนไลน์เหมาะสมกับผู้เรียนและสถานศึกษาที่มีความพร้อมด้านเทคโนโลยีเท่านั้น ดังนั้น แนวทางแก้ไข ผู้เรียนและผู้สอนควรทำความเข้าใจถึงปัญหาการเรียนการสอนออนไลน์ล่วงหน้า และตระเตรียมแผนการเอาไว้ จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ควรแบ่งเนื้อหาออกเป็นส่วนย่อยๆ ให้เหมาะสมกับระยะเวลาในแต่ละหัวข้อ และควรจัดการกับระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตให้มีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบบทเรียนออนไลน์ ขอขอบพระคุณ อาจารย์นิเทศ จากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ คุณครูพี่เลี้ยง คณะผู้บริหาร และบุคลากรภายใน โรงเรียนภูเวียงวิทยาคมทุกท่าน ที่ได้มอบทักษะประสบการณ์การปฏิบัติงาน ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในครั้งนี้เป็นอย่างสูงครับ